นวลมันรวยกลับมา
นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ
พี่รู้ว่านวลโกรธพี่ ที่พี่ บังคับให้นวลไปทำอย่างนั้นน่ะ แถมพี่ยังทำร้ายร่างกายนวลด้วย แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะทำยังไงให้นวลเข้าใจ ว่าเงินเนี่ยมันสำคัญยังไง นวล เอานี้ไปเลี้ยงพวกเขานะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไว้ก่อนแล้วเรื่องอื่นเนี่ยค่อยพูดกันทีหลัง
เรื่องอื่นของพี่ คือไม่ว่ายังไงมันก็ต้องกลับไปทำงานนั้นใช่ไหม
พวกเรากินกันไปไม่ต้องเกรงใจอ้าว
ไม่ต้องกลัวนะโอ้ยแยะมีแยะ
เหล้ามีเหล้ามีอีก
โอ้ย นวลเอาตังค์มาเยอะมีเงินมาเยอะกินเข้าไปที่บ้านมีใครอีกไปเรียกมาไปเรียกมา
เอาเลย
ไม่เป็นไร เงินทองเยอะแยะกินเข้าไปกินเข้าไปมีเท่าไหร่กินเข้าไปเอานี่เอา
เหล้าหน่อยเติมเหล้าหน่อย เอาเต็มที่เลยไม่ต้องเกรงใจ
พ่อครับ ไอ้ผมว่าหมูน่ะมันถึงเวลาแล้วนะครับ
กินได้เหรอ
กินได้แล้วครับ
พวกเราไปกินหมูกันเร็วกินได้แล้ว
ไปกินหมูกันครับกินหมูกัน
ยายใจ
ไปเลย
พาพวกมากินหมูเร็ว กินกันได้แล้ว เอาพวกเรามากินหมูเร็ว
ไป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  ลูกไป โอ้ยโอ้ย
เอามาเลย
มามามา
เอาไหม เอาจานมาใกล้ๆเลย เอาทานนะเอาล้น
เอาเลยจ้าเอาเลย กินให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ ตอนนี้นวลน่ะรวยแล้วนะจ๊ะ นวลมีงานดีๆทำ แล้วเดี๋ยวกลับมาคราวหน้า นวลจะส่งเงินมาให้แม่ปลูกเรือนไม้ ฝากระดานใหม่
โอ้ดีลูก
แล้วพ่อ ก็จะได้รถกระบะใหม่กับมอเตอร์ไซค์
โอ้ ดีลูก ดีดีดี
เอาเลยนะจ๊ะ กินกันให้เต็มที่เลย ถ้าใครเมาไม่คลานไม่ต้องกลับบ้าน
เอาเลยไม่ต้องเกรงใจ เอาเข้ามาเข้ามา นี่นะ
จะไปกรุงเทพเลย ทิ้งพวกเขาให้สนุกกันให้เต็มที่
นวล มันจะไหวเหรอนวลเพิ่งมาถึงอ่ะ
หนูก็จะรีบไปหาเงินตามคำสั่งพี่ไง
เอ้ย นี่นวล นวลมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ นวลฟังพี่นะ พี่จะอธิบายให้นวลเนี่ยให้เข้าใจ คือชีวิตคู่เนี่ย มันไม่ได้เป็นหน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง แต่มันเป็นเรื่องของการแบ่งปันทุกอย่าง เรื่องระหว่างคนสองคนที่มีหน้าที่ร่วมกัน อย่างพี่เป็นผัวเนี่ย พี่มีหน้าที่หาเงิน นวลเป็นเมีย นวลก็มีหน้าที่หาเงิน ในเมื่อผัวอย่างพี่เนี่ยทำอะไรพลาดขึ้นมา นวลก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยผัว อ่ะนวลเป็นเมียพี่เนี่ยนวลทำอะไรพลาดผัวก็ต้องมีสิทธิ์ยื่นมือเข้าไปช่วยเมีย ที่เขาเรียกว่า มันเป็นความรัก ระหว่างชายหญิงสองคน ที่สามารถจะพึ่งพากันได้ ทุกเรื่องไงจ๊ะนวล เข้าใจไหม
ถ้าเกิดว่าไม่ติดต้องจ่ายเรื่องงานศพแม่นะพี่ ป่านนี้เราคงจะเหลือเงินเยอะกว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเก็บต่ออีกหน่อยก็คงได้ เออพี่ ฉันฝากขอบใจพี่ดุยด้วยนะที่เขาอุตส่าห์รีบคืนเงิน และก็ที่สำคัญน่ะ ฉันน่ะต้องฝากขอบใจ คนซื่อที่ชื่อพี่ทองพูน ที่เขาอุตส่าห์ขยันทำมาหากินไปกรุงเทพได้ไม่เท่าไหร่อ่ะ ก็เก็บเงินได้ตั้งเยอะ เนี่ย ไม่รู้ว่าได้กินอิ่มคนอื่นเขาหรือเปล่า
ก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่หรอกจ้ะ
จะอิ่มก็ตอนนี้แหละ
พี่อย่างน้อยอ่ะ
โสภา เรื่องความคิดที่เราจะเปลี่ยนกระท่อมเป็นบ้านแล้วย้ายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านน่ะ พี่ว่า เปลี่ยนเป็นอพยพเข้าไปอยู่ในกรุงเทพด้วยกันเลยดีไหม เราขายนาผืนนี้ซะ แล้วซื้อรถแท็กซี่เป็นของเราเอง รถเก่านะราคาไม่กี่สตางค์หรอก
พี่จะเอาที่ดินของปู่ย่าตายายอ่ะ แลกกับรถคันเดียวอ่ะจ๊ะ
ฟังพี่นะโสภา พี่คิดว่าถ้าเรามีรถเนี่ย แล้วพี่ขับทั้งวันทั้งคืน ได้เงินเราก็เก็บไว้ ส่วนโสภานะทำมาค้าขาย ได้กำไรมาแล้วก็มาเป็นค่ากินค่าใช้ อีกหน่อยแล้วก็มีเงินก้อน แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นไปออกรถแท็กซี่อีกคันนึง เอาให้เขาเช่า เงินค่าเช่าอะนะ แล้วก็เอามาเป็นค่าผ่อนรถ อีกไม่นานน่ะ ฐานะของเราก็จะเป็นปึกแผ่นกับคุณนายอ้วน คุณนายอ้วนนะมีรถให้เขาเช่าเป็นสิบสิบคันเลยนะ และสุดท้ายน่ะ โสภาหามน้อยจะสบาย
จ้ะ แต่เอาไว้ให้ฉันเนี่ยทนคิดถึงพี่ไม่ไหว แล้วก็เห็นว่าการทำนาเนี่ยมันไม่มีอะไรงอกเงยขึ้นมา ค่อยทำตามความคิดพี่นะจ๊ะ แต่ตอนเนี้ยฉันขอห่วงที่ดินไว้ก่อนนะพี่ ถ้าเกิดว่าพลาดท่าเสียที่ขึ้นมา เรายังมีกระท่อมเอาไว้ซุกหัวนอน มีที่ดินเอาไว้ทำมาหากินนะ
ถ้าโสภาไปเห็นอู่รถของคุณนายอ้วนนะ โสภาจะไม่มีวันห้ามพี่หรอกรู้ไหม
นะ รออีกนิดนึงนะพี่นะ นะจ๊ะ
แต่พี่นะไม่อยากแยกกันอยู่แบบนี้รู้ไหม พี่คิดถึงโสภาแล้วก็หามน้อย รู้ไหมว่าบางวันน่ะ พี่แทบทนคิดถึงลูกกับเมียไม่ไหวรู้ไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะจ๊ะพี่ อดทนไว้นะ ตอนเนี้ยฉันน่ะอยากจะเก็บที่ดินไว้ก่อน เอาไว้ให้มันเหลืออดเหลือทนจริงๆนะพี่ แล้วค่อยขายมันนะจ๊ะ นะ
แล้วแต่เมียจะบัญชาจ้ะ
ระยะเนี้ย นวลอาจจะได้ยินคำว่าแมงดาจากหลายคนพูดกันจนชาหู ก็ไอ้พวกเนี้ย เป็นคอหอยลูกกระเดือกกับอดีตเมียเก่าของพี่ที่ชื่ออีท บางครั้งธุรกิจของพี่มันไปไม่ไหว พี่ให้อีทเขามาช่วย แต่อีทเนี่ยเขาเป็นคนหัวโบราณ เขาคิดว่าผู้ชายต้องหาเลี้ยงผู้หญิง แล้วเขาก็เอาพี่ไปพูดหาว่าพี่เนี่ยรีดไถเขา เพื่อจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ย ได้ไปอยู่ทำมาหากินกับผู้ชายคนหนึ่งที่เมืองนอก ไอ้พวกนี้ก็เอาเรื่องของพี่ไปขยายไปเมาส์กันพี่ก็เลยกลายเป็นคนชั่วคนเลวไป
พี่บอกนวลได้ไหมจ๊ะว่าธุรกิจของพี่คืออะไร
โอ้โห พี่บอกนวลแน่ไม่วันใดก็วันหนึ่ง พี่เนี่ยรักนวลมากรู้ไหม พี่จะไม่มีความลับอะไรกับนวลทั้งสิ้น นี่นวล พี่ว่านะไอ้งานที่อาบอบนวดเนี่ยนวลทำนะเปลี่ยนชื่อเลยดีกว่าดีไหม เพื่อจะเป็นสิริมงคลไงเงินทองจะได้ไหลมาเทมาเขาเรียกว่าเอาฤกษ์เอาชัย ดีไหมจะได้ร่ำรวยร่ำรวยไง
แล้วแต่พี่อะจ้ะ นวลถามพี่จริงๆเหอะ พี่ไม่รังเกียจเหรอที่นวลต้อง
โอ้ นวล พี่น่ะรักนวลมากเลยรู้ไหม รักจนแบบว่าไม่มีความรู้สึกอะไรแล้วอะ พี่รู้ว่านวลน่ะ ทำเพื่องาน แต่ถ้าเมื่อไหร่ พี่รู้ว่านวลไปมีอะไรกับผู้ชาย ทำด้วยใจแล้วก็ เมื่อนั้นน่ะ หัวใจของพี่จะต้องชอกช้ำ แล้วก็แตกสลายไปแน่ๆเลยนวล
แล้ว พี่จะให้นวลเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร
แรมจันทร์ดีไหมจ๊ะ
ก็ดี สมกับชีวิตนวลดี แดมจันทร์ จันทร์ข้างแดม มืดสนิท
โอ้ยนวล ทำไมถึงเศร้าขนาดนี้เนี่ยจ๊ะที่รัก ไม่เอาสิ คิดแต่สิ่งที่ดีๆสิจ๊ะนวล เราจะได้รวยขึ้นรวยขึ้นยังไง ไปคิดในสิ่งที่มันเศร้ามันก็แย่กันไปใหญ่อะสินะนวล นะ
นนขอเวลาทำใจสัก2 วัน เราให้เริ่มทำงานแล้วกันนะ
ได้เลยจะยอดรักของพี่2 วันนะ โอ้นวล แต่พี่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ แรมจันแรมใจ ดีๆไป ตัวใครตัวมัน
นี่ถ้าวันนี้ต่ำกว่า10 ชั่วโมงนะความลับเรื่องเมียน้อยจะแตกแน่บุญทองมานี่สิ
อะไรอีกแล้ว
นี่ถ้าวันนี้ไม่เชียร์แขกให้ฉันนะอะไรจะแตกยายฉันต้องสาธยายนะยะ
นี่ถามจริงเธอจะโกยเงินไปทำอะไรฮะ
ซื้อบ้านซื้อรถสิจ๊ะ
เอ้ารถมีคนขับหรือยังจ๊ะแล้วบ้านอ่ะหาคนอยู่ได้แล้วหรือยัง
นี่อย่าทำท่าทางมาจีบฉันนะ ถ้าฉันอยู่กับนายอ่ะนายจะหนาวพวกสาวไฟแรงบวกค่าออกเทนบวกเบนซิน95น่ะรู้จักไหมจ๊ะฉันน่ะแบบนั้นเลยนะ รับรองนะจ๊ะถ้าอยู่กับฉันสักเดือนหนึ่งนะนายจะซีดซีดแล้วก็ตายไปในที่สุด
โอ้อ้าวเชิญคุณนายออกเทนไฟแรงสูงเข้าตู้ได้เลยครับเชิญครับ เชิญเลยเชิญเลย แล้วพวกนั้นน่ะเสร็จหรือยังครับ ถ้าเสร็จแล้วทยอยเลยนะครับ
ไปเลยลูก
เชิญครับเชิญครับ
ว่ายังไงจ้าพี่นิดคนสวย
นี่ว่าแต่เราเถอะหายไป2 วันหน้าตาเบิกบานรับทรัพย์มาเยอะสิท่า
โอ้ยแซ่บเหลือเกินนี่ทั้งเหลือทั้งเฟือทั้งเฟะทั้งเละทั้งเบะทั้งบาเลยล่ะเจ๊เอ้ย
ขนาดนั้น
ก็ใช่นะสินี่แต่วันนี้นะฉันไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะฉันพาตัวเงินมาฝากด้วยมาฝากป๋ารองเจ้าของโรงนวดมาฝากพี่ดาวผู้จัดการใหญ่แล้วก็มาฝากพี่นิดแม่บ้านสุดสวยด้วยนะจ๊ะ
น่ารักเลย อ่ะ แม่นวล
นวลเปลี่ยนชื่อเป็นแรมจันทร์แล้วค่ะ
เปลี่ยนชื่อเป็นแรมจันทร์
ไม่เจ๊ แมงดาดมศักดิ์มันเปลี่ยนชื่อให้
อ๋อ อย่างนั้นนี่เอง
ผู้จัดการดอนค่ะวันนี้นะคะนี่ขอบอกไว้เลยนะคะว่านี่เนี่ยรับเฉพาะขาใหญ่เท่านั้น
อ๋อเหรอ
ที่มันหมายความว่ากระเป๋าหนักนะจ๊ะ กระเป๋าเบาแบบนี้เอานี่ไม่เอานะ
อ๋อเหรอ งั้นก็ไปแต่งตัวเลยครับ
นี่ถอยหน่อยถอยหน่อยพวกนี้ไม่สวยแล้วถอยไปถอยไป
นึกยังไง มาเปลี่ยนชื่อ แรมจันทร์
พี่นิด ปฐมนิเทศก่อน ห้องผมก็ได้
เข้าห้องมากับฉันเดี๋ยวนี้เลย นี่ไหนลองบอกมาสิว่าหล่อนมาทำงานเนี่ยเต็มใจหรือไม่เต็มใจเธอคิดอะไร รู้ยังไงแม่นวล เอาสิ
ไว้ผมยาวก็สวยดีนะ
ฉันไม่กล้าตัดหรอกเดี๋ยวลูกค้าเสียหรอก
ไม่ช่างทำผมทำเลยผมไม่สวยเลยวันนี้
ผมจะเสียเหรอ เดี๋ยวแขกคงจะมาแล้วเนาะเตรียมแต่งตัวให้เรียบร้อยก็แล้วกันวันนี้จะได้รวยไม่รวยก็ไม่รู้นะ อ้าวนวลมานี่สิ มัวแต่ยืนทำอะไรอยู่ได้มานั่งตรงนี้ บ้าสนุกจะตายมานี่
เป็นอาย
อายอะไรขายตัวนะมานี่
ว่าไงล่ะแม่นวล
นวลคิดว่า เมื่อเกียรติของนวลถูกเหยียบย่ำไม่มีชิ้นดี โดยผู้ชายที่นวลรักมากที่สุดอย่างพี่อุดมศักดิ์ นวลก็ต้องหาทางเอาคืน หรือไม่ ก็ต้องได้ให้คุ้มเท่ากับเกียรติที่นวลสูญเสียไปอะค่ะ
นี่แม่นวลที่จะเตือนเธอไว้นะถ้าเธอทำงานด้วยแรงแค้นของเธอเลยก็ ระวังนะ ความอัดอั้นความเกลียดชังของเธอที่อยู่ในตัวของเธอเนี่ยมันจะผ่านดวงตาของเธอการทำงานการแสดงออกทั้งมือสองข้างของเธอและมันก็จะไปสู่แขก และเมื่อแขกเขารู้ว่าความผิดปกติของเธอเกิดขึ้น เมื่อนั้นแหละเธอจะหายนะ
เลือกได้เลยครับในตู้นี้สาวสวยทั้งนั้นเลยครับ ชอบคนไหนไหมครับเดี๋ยวผมจะได้เรียกให้
คิดเลยเนี่ย สั้น นี่
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวแป๊บนึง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 
456 456 456 456 哎，4 5 6 6
อ๋อเดี๋ยวนะครับรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง วารี322ทำงานครับ แรมจันทร์456ทำงานครับ เดี๋ยวรอนะครับรอแล้ว
เธอมีเป้าหมายนะนวลแต่เป้าหมายของเธอไม่ได้มาจากความแค้น ต้องมาจากความต้องการเหมือนผู้หญิงทั่วโลกที่เขามีความต้องการคือ ความมั่นคงทางด้านการเงินและความพอใจของชีวิต เพราะฉะนั้นเธอต้องยกความมั่นคงทางด้านการเงินมาเป็นสิ่งชดเชยเทใจลงไปในงานทำให้ลูกค้าติดให้ได้ อ้อนเขาไว้เรียกเงินเข้ากระเป๋าให้มากที่สุด แล้วก็เก็บเงินใส่ธนาคาร เก็บเงินลูกเดียวเก็บแบบชนิดที่ไม่ต้องแตะต้องเลย
นวลรักพี่อุดมศักดิ์มาก แล้วเขาก็รักนวลมากเช่นกัน แต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างบังตาเขาให้เขาทำร้ายนวลได้ขนาดนี้
แล้วเธอจะได้เห็นเมื่อตาเธอสว่าง เธอจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของนายอุดมศักดิ์ <laughs> ทันทีที่เธอได้พบกับคนที่เขารักเธออย่างจริงใจ แต่พี่เชื่อ ไม่ใช่นายอุดมศักดิ์แน่
哎，小龙，你等一下，我的小龙，你等一下。哦，今天很好。
你等多多吗？小妹妹，到时间了呀！到时间了啊！嘿，嘿，我，钱给你了呀！你怎么样可以这样做啊？你上
ไปนะไป
哦，我要了，没有了，哎呀！你做什么你知道吗？你做什么你知道吗？
ไป
我要杀你！
อย่า
我要杀你！我要杀你！
ไป
杀你！
ไป
不要我这样做，你不可以，我这样做。
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้าทำไมแขกเป็นอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไปคุณจัดการดิ ผู้จัดการจัดการสิ
ชะนีออกมาเร็ว เร็ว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 ออกมา
เข้า
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
อะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ
โทษครับโทษโทษโทษ
Oh,
เดี๋ยวโทษโทษ
My name is Sunny. I'm beautiful. I'm very sexy girl. Oh, she bad. Oh,
Okay.
Oh, la la. You like it? You like me? You like me? Oh, I'm very sexy. Okay, up, okay.
Okay.
You don't worry. I'm very good, papa. I'm very good.
อ้าวท่านเองเหรอคะ
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
เด็กมาใหม่นะคะชื่อนวลแล้วก็สนิทกับนิดกับชนีดีเป็นอย่างดีเลยค่ะ คงจะเป็นทำงานวันแรกแล้วก็เจอแขกสวยๆก็เลยตกใจนิดหน่อยนะคะ
เข้ามาเองหรือว่าใครบังคับ
ผัวเขาบังคับค่ะแต่วันนี้ก็คุยกับเขาแล้วนะคะให้เขาเอาตัวให้รอดในช่วงที่ชีวิตวิกฤตเนี่ยค่ะแต่คิดว่านวลคงเข้าใจแล้วค่ะ
บอกอุดรไม่ต้องไปดูเขา แล้วให้นวลขึ้นไปรอที่ห้องนวด เดี๋ยวจะขึ้นไป
ตกลงว่าท่านจะขึ้นนวดกับนวลนะคะ ค่ะ อะไรกันนะ นี่นวล ท่านจะขึ้นนวดกับเธอนะ
เธอรู้แล้วใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร เธอคิดว่าฉันเป็นลูกค้าเธอคนหนึ่งกันแล้วกันนะ ทำทุกขั้นตอนตามที่นิคสอนเอาไว้ ทีละขั้นตอน ช้าๆ ไม่ต้องรีบ แต่ทำให้ครบ
<laughs>
นี่คือเงินพิเศษที่เธอจะได้ นอกเหนือจากเงินค่าชั่วโมง
วันนี้ไม่มีเลย
นี่พ่อใหญ่ทองพูนมันขับกะเมื่อคืนนี้สงสัยกลับไปนอนแล้วมั้ง
ไปแล้ว
ปะโทสบายอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยทองพูนเฮ้ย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 อะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ทองพูน นี่มึงจะต่ออีกเหรอวะ
จ้าพ่อใหญ่
เฮ้ยไอ้บ้า ควง2 3อยากตายหรือไงเอ็งไม่กลัวตายเหรอ
ฉันไปแล้วนะพ่อใหญ่
อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ยข้ามันจะบ้าแล้วเว้ย ขับรถควบทีเดียว2 กะเกือบเดือนแล้วนะมึงเนี่ย
แล้วมัน ง่วงไม่ง่วงตายเนี่ย ผู้หญิง
ผู้หญิง แอม สวัสดีครับ
หาใครครับ
นี่อู่เจ๊อ้วนใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ใช่ครับใช่ครับ
ฉันมาหาคนชื่อทองพูนนะจ๊ะ
เฮ้ยทอง
<laughs> เตี้ย ไป
ฉันนี่แหละจ้ะ ทองพูนจ้ะ
ขอโทษเขาของปลอมผมจริงครับทองพูน
ผมก็ชื่อทองพูนเหมือนกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลีกทางให้พ่อหน่อยให้พ่อหน่อย
ของแท้อยู่นี่ของแท้
ผมไม่ได้ชื่อทองพูนแล้วครับ
คือทองพูนที่ฉันรู้จักอ่ะเขาหน้าตาดีอะจ้ะ
ครับ ดี
ไม่ได้หน้าตาเป็นลูกน้องพระรามแบบเนี้ย
ลูกน้องพระราม
ลูกน้องก็พระรามก็สุขีปะที
ลิงเขาว่าพ่อใหญ่
ลิง
เฮ้ย
ว่าพ่อใหญ่เลยเต็มเต็มเลย
เฮ้ย เขาว่าพวกแกแหละ ไม่ได้ว่าฉัน
โอ้ เหมือนเลยนะพ่อใหญ่
โดน คืองี้ไอ้ทองพูนน่ะมันขับรถควบสองกะออกไปเมื่อกี้เนี่ยครับ
ไปบอกเขาอีกสองกะ
คือเราเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็อยู่ กวนเดียวกันเนี่ยขับรถอยู่ด้วยกันเนี่ยครับ
กลุ่มเดียวกันกลุ่มเดียวกันเลย
อ๋องั้น ฉันฝากเงิน1,000 บาทไว้ให้ทองพูนด้วยนะจ๊ะ
1,000 บาทเลยเหรอครับ
คือฉันเป็นหนี้เขาอะจ้ะ เขาเคยให้เงินฉันยืมที่ขนส่งสายเหนือเมื่อไม่นานมาเนี้ย บอกเขาแล้วเขาคงนึกออกอะจ้ะ
ครับครับ
อ๋อ คือผมเป็นเพื่อนสนิทเขาเองครับ เดี๋ยวผมจะบอกเขาให้เอง
ครับ
คือคุณชื่ออะไรอ่ะ ผมชื่อบักเขียบ เป็นโสดบริสุทธิ์บุตรไม่มีครับ
ไม่มี
มันไม่มีบุตรแต่มันมีเมียแล้วครับเมียมันชื่ออีปุ้น
เฮ้ย เฮ้ยไป
นี่มังคุด
คือ
เมียมันชื่อละมุดครับเพิ่งคลอดบุตรไปไม่นานนี่เองชื่อลำไย
ไอ้หุง
ไอ้ผมนี่สิครับ
นั่น
ผมนะครับปักฮุงครับนี่ชื่อจริงบุญมีเนินสูงครับ บักฮุงนี่แปลว่ามะละกอที่เขาตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฉันชื่อนวลจ้ะแปลว่าสวยมาก
โอ้ ยสวยมาก
ฉันมีผัวแล้วจ้ะ
มี
ผัวฉันดุมากเลยนะ อาชีพรองเขาเป็นมือปืนรับจ้าง ส่วนอาชีพหลักก็เชือดเป็ดเชือดไก่แทงคอหมูอยู่โรงฆ่าสัตว์นะจ๊ะ
อุ้ย
ไป
เฮ้ย
เหมาะมาก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ถอยอะ
ไปไหนอ่ะ
ก็ผัวเขาเป็นมือปืนรับจ้างอ่ะแล้วก็ เชือดคอเป็ดคอไก่ด้วย ไปเถอะ
หน้ากระดาน
ถอยเว้ย
หน้ากระดาน
ไป
หน้ากระดานหน้ากระดาน
ไป
ซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้าย
ถึงทองพูน เธอคงจำฉันได้นะคนที่ซมซานเหมือนคนเสียสติและเธอดูแลฉันเกือบทั้งวันพร้อมกับการที่เธอให้ฉันยืมเงิน 1,000 บาทเป็นค่ารถกลับบ้านทางเหนือ การที่เธอให้ฉันยืมเงินคิดได้สองอย่าง อย่างแรกก็คือเธอกะจะมีอะไรกับฉันตามประสาผู้ชาย ก็เลยหว่านพืชหวังผล อย่างที่สอง เธอช่วยฉันด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความที่เธอเป็นคนดีจริงๆ ซึ่งฉันก็เชื่อในข้อหลัง ฉันเลยเพิ่มเงินคืนให้เธออีก 2,000 บาทเป็น 3,000 นี่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะ แล้วก็ไม่ใช่เอาเงินฟาดหัวด้วย แต่เป็นการตอบแทนที่เธอต้องเดือดเนื้อร้อนใจ จากการที่วันนั้นเธอต้องเจอปัญหาไม่มีค่าเช่ารถ ไม่มีค่าอาหาร ไม่มีค่าอะไรทั้งนั้น เพราะเธอควักให้ฉันหมดกระเป๋าเลย ถ้าเธอเป็นคนใจประเสริฐจริงๆอย่างที่ฉันคิด